สุดท้ายนี้ผมคิดว่าหมดเวลาแล้วนะครับสำหรับความล้มเหลวอีก และโลกกำลังบอกเราว่าการประทุษร้ายธรรมชาติต้องยุติเพียงเท่านี้เพื่อการดำรงไว้ซึ่งแหล่งอาหารแหล่งน้ำและแหล่งอากาศที่ทุกคนต้องหายใจร่วมกันดังนั้น มนุษย์จะต้องมีความกล้าหาญมีความชาญฉลาด มีการรู้คิดมีความอดทนสูงสุดเพื่อนำชัยชนะมาสู่ลูกหลานของเรา ผมขอย้ำว่าเราทุกคนไม่มีแผนสอง ในเรื่องของการรักษาเยียวยาสภาพภูมิอากาศเพราะเราจะไม่มีโลกที่สองซึ่งเป็นบ้านของพวกเราเหมือนโลกนี้อีกแล้ว
เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน นายรัฐชาลีจันทร์ อดีตเอกอัครราชทูตไทย เจ้าของเพจทูตนอกแถวเขียนข้อความทาง Facebook วิจารณ์สปีชของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีในการประชุมที่สกอตแลนด์โดยระบุว่า เห็นคำชี้แจงแก้ตัวสแลแถเรื่องสุนทรพจน์อัปยศในการประชุมที่ไปลอกคำพูดของผู้นำโลกคนอื่นมา ก็เลยขอต่อเรื่องนี้อีกสักนิดนะครับซึ่งทางโซเชียลมีเดียเองก็แห่สงสัยแล้วก็มีการออกมาจับผิดสปีชของบิ๊กตู่ว่าไปก๊อปคำพูดวรรคทองของโอบามามา ซึ่งบิ๊กตู่ก็ no care ถูกกล่าวหาว่าก๊อปสปีชโอบามา ถามกระทรวงต่างประเทศแล้วไม่มีปัญหา ชี้ว่าผู้นำก็สามารถที่จะคิดคล้ายๆกันได้เหมือนกันได้ที่ออกมาบอกว่าการยกคำพูดวรรคทองของคนอื่นมาพูดเป็นเรื่องปกติใครๆก็ทำกันนั้น อันนี้ก็คือการแถแบบหน้าด้านๆ เพราะการไปยกคำพูดคนอื่นมานั้นจะต้องบอกว่าที่มาที่ไปเป็นใครเป็นคนพูดก่อน ไม่ใช่ไปเที่ยวยกคำพูดเองดื้อๆ แบบนั้นคือการลอกการขโมย ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่น่าอายมาก ซึ่งถ้าหากฝ่ายข้าราชการประจำเป็นผู้คิดคำแก้ตัวแบบนี้ขึ้นมา มันก็เท่ากับท่านกำลังบอกสิ่งที่ผิดๆแก่สาธารณชน ไม่ต่างอะไรกับการบอกว่าการทำผิดเป็นเรื่องถูกต้อง มันไม่ใช่การทำผิดตามวิชาชีพที่ถูกที่ควร ถือเป็นสิ่งที่บกพร่องในทางจรรยาบรรณนะครับ สำหรับตัวสุนทรพจน์อัปยศเองนั้นก็ได้รับทราบความอัดอั้นตันใจมาจากเพื่อนๆข้าราชการที่สะท้อนมาว่าร่างสุนทรพจน์ที่กรมเจ้าของเรื่องยกร่างจากข้อมูลหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั้น ถูกเอาไปยำทิ้งแล้วถูกยัดข้อความอัปยศไปลอกของอดีตประธานาธิบดีสหรัฐมาและคนที่ทำไม่ใช่นักการทูตไม่ใช่ข้าราชการประจำแต่มีสถานะเป็นที่ปรึกษามาช่วยกระทรวงการต่างประเทศ หลายคนอัดอั้นเพราะว่าบุคคลดังกล่าวเที่ยวไปแทรกแซงงานของข้าราชการประจำจนวุ่นวายไปหมด ด้วยความที่มีผู้มีอำนาจคอยให้ท้ายและหลายครั้งทำจนเละเทะขายขี้หน้าชาวโลกอย่างที่เห็นคำพูดที่ไปลอกของเขามาที่ปรากฏในสุนทรพจน์อัปยศในระหว่างการประชุมระดับโลกนั้นได้ถูกบันทึกไว้หมดแล้ว และเป็นการประจานให้ชาวโลกได้รับรู้ถึงความโง่งมและน่าอับอายยิ่งนักของผู้นำแถวนี้ไปตลอดกาล นี่คือความเสียหายอันน่าอดสูอย่างยิ่ง ใครควรต้องรับผิดชอบต่อกรณีสุนทรพจน์อัปยศนี้ หรือว่าเพราะไม่ใช่นักกีฬาเลยไม่ต้องมีสปิริตหรือความอายใดๆ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ